สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ Hotline เกษตร กับดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรค่ะ พบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ ตั้งแต่เวลา 15:30 น.ไปจนถึงเวลา 16 น.ค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับเทคโนโลยี รวมไปถึงนวัตกรรมต่างๆ ที่จะช่วยเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกรไทยนั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่าในวันนี้มีข่าวสารมากมายที่จะให้คุณผู้ชมได้รู้กันว่าในแวดวงเกษตรหรือว่าปศุสัตว์บ้านเรามีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะล่าสุดเองไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะคสช.ได้ให้ความสำคัญโดยการที่จะเป็นการส่งเสริมเรื่องการเลี้ยงปศุสัตว์นะคะ ส่วนอีกที่หนึ่งค่ะ ตอนนี้ค่ะในเรื่องของปัญหาราคายางพาราที่ตกต่ำนั้น ตอนนี้หลายภาคส่วนได้มีความพยายามในการช่วยเหลือ นั่นก็คือการปลูกพืชตัวอื่นเพื่อที่จะเป็นการเสริมรายได้ แต่ว่าจะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเราจะได้ติดตามกันค่ะความเคลื่อนไหวแรกวันนี้เราจะลงพื้นที่กันที่ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ ที่จังหวัดยะลาค่ะ ซึ่งได้มีการให้ความร่วมมือกับคสช.นะคะ เป็นการส่งเสริมการเลี้ยงสัตว์ เพื่อที่จะเป็นการยกระดับอาชีพและก็รายได้ให้แก่เกษตรกร ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้เพื่อที่จะรองรับ AEC ค่ะ นายอุสมานสยมิงนะคะปศุสัตว์จังหวัดยะลาได้เปิดเผยค่ะว่าการจัดประกวดแพะในงานมหกรรมปศุสัตว์พื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นเป็นนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาและคสช.ค่ะซึ่งอยากจะให้เกษตรกรในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้มีอาชีพที่สร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่โดยงานดังกล่าวได้มีเกษตรกรที่มีอาชีพในการเลี้ยงสัตว์ให้ความสนใจมาร่วมงานเป็นจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะแพะค่ะ ซึ่งทางปศุสัตว์ยะลาได้มีการจัดประกวด มีจำนวนแพะมาร่วมประกวดเพิ่มขึ้นถึง 251 ตัว จาก 5 จังหวัดชายแดนใต้ ทั้งนี้แพะพันธุ์พื้นเมืองภาคใต้ แพะพันธุ์มอแท้ แพะพันธุ์เนื้อลูกผสม แพะพันธุ์นม ทั้งนี้การจัดการประกวดครั้งนี้จะเป็นการสร้างเครือข่ายผู้เลี้ยงแพะ และช่วยยกระดับการสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกร และเกษตรกรเองก็ได้มาเรียนรู้ ได้มาชมนิทรรศการต่างๆ ที่ทางปศุสัตว์ได้จัดขึ้น และได้เห็นพัฒนาการของเกษตรกร ท่านอื่นๆที่ได้มีการเลี้ยงแพะ และเจริญเติบโตมีความสมบูรณ์ที่ดีขณะเดียวกันนะคะ เกษตรกรก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนความรู้ทางด้านการเลี้ยง เพื่อที่จะได้นำไปพัฒนาในฟาร์มของตนเอง สำหรับอาชีพการเลี้ยงสัตว์ในขณะนี้ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้นยังถือว่ามีน้อยอยู่นะคะ ส่วนความต้องการของตลาดนั้นกลับมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ ไม่เหมือนกับผลไม้ ถ้าออกผลผลิตมากราคาก็จะถูก ซึ่งถ้าเกษตรกรหันมาเลี้ยงสัตว์เพิ่มมากขึ้น และมีปริมาณที่เพียงพอกับความต้องการของตลาด เชื่อว่าในอนาคตนะคะ เกษตรกรก็จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ และที่ผ่านมาก็ยังไม่เคยมีเกษตรกรด้านปศุสัตว์ที่ได้มีการร้องเรียนเรื่องสินค้าด้านปศุสัตว์เลย โดยเฉพาะในพื้นที่ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่นิยมในการเลี้ยงโค แพะ สัตว์ปีก ซึ่งปศุสัตว์ก็พยายามที่จะส่งเสริมให้เกษตรกรได้มีการพัฒนาทางด้านอาชีพของตนเองให้ดีกว่าเดิม ซึ่งก็จะช่วยในการยกระดับรายได้ และสามารถที่จะเลี้ยงดูครอบครัวได้ เป็นอาชีพในอนาคตของเกษตรกรอย่างแท้จริงต่อไปนะคะ โดยทางด้านของนายอุสมานซึ่งเป็นปศุสัตว์จังหวัดยะลาก็ได้กล่าวนะคะว่าในปี 2558 ประเทศไทยจะก้าวเข้าสู่ AEC ทางปศุสัตว์พยายามที่จะผลิตสัตว์เศรษฐกิจต่างๆ เพื่อที่จะให้ได้เพียงพอกับตลาดทั้งในและต่างประเทศ โดยเฉพาะแพะและโค ซึ่งพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั้น นิยมที่จะนำไปทำพิธีกรรมทางศาสนาอิสลามและที่ผ่านมาปริมาณก็ยังไม่เพียงพอกับผู้ประกอบการและผู้ที่บริโภคทั่วไป ซึ่งก็อยากจะให้เกษตรกรนั้นนะคะ หันมาเลี้ยงเพิ่มมากขึ้น เพื่อที่จะให้เพียงพอกับการจำหน่าย จากการประเมินภาพรวมของการจัดงานมหกรรมปศุสัตว์ชายแดนใต้ เกษตรกรนั้นก็บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะ ว่าพึงพอใจเป็นอย่างมาก และชื่นชอบที่มีการจัดงานในลักษณะเช่นนี้ แล้วก็เรียกร้องให้มีการจัดอย่างต่อเนื่อง เพื่อที่จะได้เป็นการยกระดับ แล้วก็พัฒนาเกษตรกรในอนาคตต่อไปค่ะ ว่าด้วยเรื่องของปศุสัตว์แล้วไปต่อกับเกษตรกรผู้ปลูกพืชที่ถือว่าเป็นพืชเศรษฐกิจที่อยู่อันดับ 1 ใน 3 ของประเทศนั่นก็คือยางพารานะคะ ต้องยอมรับค่ะว่าในขณะนี้ยางพารานั้นราคาตกเป็นอย่างมาก ดังนั้นสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดสงขลาจึงได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นปลูกข้าวไร่พันดอกขาค่ะ นายสุวิทย์ศรีวิไลผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดพังงาได้นำเจ้าหน้าที่สำนักงานพร้อมด้วยกลุ่มเกษตรกรร่วมกันลงแขกปลูกข้าวไร่ในแปลงรับทุนสงเคราะห์ยางพาราทดแทนของนายอุดมพรสิงห์เพียงในพื้นที่บ้านในงบหมู่ 3 ตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงานะคะโดยใช้วิธีการปลูกด้วยการแทงสักแล้วก็หยอดหลุมซึ่งถือว่าเป็นวิธีที่ใช้กันทั่วไปในจังหวัดพังงาและมีความเหมาะสมกับทุกสภาพพื้นที่ โดยการทำไม้สักเจาะหลุมนั้นเรียกว่าไม้สักนะคะ ยาวประมาณ 2 เมตรด้วยกันค่ะ เป็นลักษณะกลมพอเหมาะกับมือ แล้วก็เจาะหลุมให้ลึกประมาณ 3 เซนติเมตร ขนาดหลุมกว้าง 1 นิ้ว ระยะห่างของหลุมนั้นประมาณ 25 คูณ 25 เซนติเมตร หลังจากนั้นก็หยอดเมล็ดข้าวลงในหลุมทันที ซึ่งเกษตรกรได้ใช้กระบอกไม้ไผ่นำเมล็ดข้าวใส่ แล้วก็หยอดลงหลุมหลุมละ 5-8 เมล็ดนะคะ กลบดินด้วยกระบอกที่ใส่กับปลอกข้าวนะคะ เมื่อฝนโปรยลงมาหรือว่าเมล็ดได้รับความชื้นจากดินก็จะเจริญเติบโตเป็นต้นข้าวให้ผลผลิตต่อไปนั่นเองค่ะ โดยนายสุวิทย์ศรีวิไลได้เปิดเผยนะคะว่าสำนักงานกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางจังหวัดพังงานั้น ได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกพืชแซมสำหรับสวนที่ได้รับทุนสงเคราะห์เพื่อที่จะปลูกใหม่ ซึ่งเป็นการสร้างรายได้ก่อนที่จะได้รับผลผลิตจากยางพารา พืชแซมที่แนะนำให้ปลูกนั้นมีหลายชนิดด้วยกันค่ะซึ่งข้าวไร่พันดอกข่าก็ถือว่าเป็นพืชแซมดินชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมในการปลูกแซมในสวนยางพารานะคะ ข้าวดอกข่านั้นเป็นข้าวไร่พันธุ์พื้นเมืองที่มีความต่อต้านต่อโรคเมล็ดยาวสีของเมล็ดเป็นข้าวสารที่มีสีน้ำตาลแดงอมม่วงเมื่อหุงสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมคล้ายกับใบเตยค่ะรสชาติอร่อยข้าวไม่แข็งหุงขึ้นหม้อด้วยนะคะซึ่งเกษตรกรสามารถที่จะนำผลผลิตมาจำหน่ายได้ถึงกิโลกรัมละ 60 บาทและที่ผ่านมานั้นนะคะผลผลิตก็ยังไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดด้วยไม่ว่าจะเป็นภายในจังหวัดหรือว่าทั่วประเทศโดยทางสำนักงานได้มีการสนับสนุนในเรื่องของทุนจำนวนหนึ่งให้เป็นค่าใช้จ่ายเบื้องต้นในการปลูกพืชแซมนั่นเองค่ะ ต่อไปก็เป็นข่าวในการขอความร่วมมือจากผู้บริโภคเพื่อที่จะเป็นการรักษาสิทธิ์ของท่านเองนะคะ โดยทางด้านของสคบก็มีการขอความร่วมมือจากภาคประชาชนค่ะ ที่พบเห็นร้านจำหน่ายของฝากที่ไม่ได้คุณภาพ สามารถที่จะยกโทรศัพท์ขึ้นแล้วก็กดหมายเลข 1166 แจ้งที่สายด่วนได้ค่ะ นายยุทธนาวีระยกิตินะคะซึ่งเป็นรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ค่ะได้เปิดเผยนะคะว่าทางจังหวัดสุรินทร์นั้นได้รับแจ้งจากสำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคว่าได้รับการร้องเรียนจากผู้บริโภคเกี่ยวกับสินค้าในร้านค้าจำหน่ายของฝากในบางจังหวัดว่าไม่มีคุณภาพอย่างเช่นข้าวเกรียบมะพร้าวแก้วขนมทอดมีกลิ่นหืนเนื่องจากว่าถูกเก็บไว้เป็นเวลานานและใกล้หมดอายุนะคะซึ่งหากรับประทานแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของผู้บริโภคได้ รวมไปถึงกรณีการซื้อของฝากแล้วถูกร้านค้าเอาเปรียบอย่างเช่นสินค้าบางอย่างที่บรรจุอยู่ในกระเช้าใบใหญ่แต่ว่าสินค้ากลับมีจำนวนไม่กี่ชิ้นที่เหลือก็เป็นเศษกระดาษที่ยัดไว้ข้างในเพื่อที่จะให้สินค้านั้นดูมีจำนวนมากจังหวัดสุรินทร์จึงมีการขอความร่วมมือจากผู้บริโภคนะคะหากผู้ใดที่พบเห็นร้านค้าจำหน่ายสินค้าของฝากและมีการจำหน่ายสินค้าไม่มีคุณภาพหรือไม่ได้มาตรฐานมีการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคสามารถที่จะแจ้งได้ที่สำนักงานจังหวัดสุรินทร์หรือว่าที่สำนักงานคุ้มครองผู้บริโภคที่สายด่วน 1166 หรือว่า www.ocpb.go.th นะคะเพื่อที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ ค่ะก็ช่วยกันป้องกันสิทธิ์ของเรานะคะอย่างน้อยๆถ้าเราไม่ได้ซื้อมาบริโภคถือว่าคนที่จะรับของฝากจากเรามีคุณภาพชีวิตที่ดีสุขภาพที่ดีแล้วก็เราได้ช่วยเหลือสังคมด้วยนะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะช่วงหน้าห้ามพลาดนะคะสำหรับใครที่บอกว่าเอ๊ะตอนนี้อยากจะปลูกพืชที่เป็นพืชไม้ผล ที่อยากจะเพิ่มรายได้ในกระเป๋าของเราฝรั่งเป็นตัวเลือกหนึ่งแต่ว่าสายพันธุ์ที่เรานำเสนอในวันนี้เป็นสายพันธุ์ที่ถือว่าเก่าแก่แล้วก็ยาวนานอยู่ในประเทศไทยมานานแล้วนะคะจะเป็นสายพันธุ์อะไรนั้นพักกันครู่เดียวค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ Hotline เกษตรนะคะยังคงอยู่กับดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรกับทีมงานค่ะอย่างที่ได้บอกไปนะคะว่าใครที่กำลังหาอาชีพหรือว่ารายได้เสริมหรืออาจจะกลายเป็นรายได้หลักก็ได้โดยการมองหาว่าจะปลูกพืชพันธุ์หรือว่าไม้ผลชนิดไหนดีที่จะเป็นการเพิ่มเงินในกระเป๋าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับฝรั่งค่ะผลไม้ที่ชื่อไม่ไทยเลยแต่ว่าอยู่คู่กับคนไทยมาช้านานนะคะฝรั่งที่เราจะพาไปรู้จักในวันนี้มีชื่อว่าฝรั่งแดงมีลักษณะเป็นแบบไหนไปทำความรู้จักพร้อมกันค่ะ โดยทั่วไปแล้วฝรั่งจะมีไส้สองสีก็คือสีขาวกับสีแดงซึ่งถ้าเป็นไส้สีแดงคนไทยเรียกว่าฝรั่งขี้นกพันธุ์ไทยแท้ๆผลจะมีขนาดเล็กมีเมล็ดเยอะเวลาผลสุกจัดๆกลิ่นจะหอมแรงมากรสชาติจะเปรี้ยวไม่หวานสมัยก่อนนิยมในการปลูกแพร่หลายส่วนใหญ่จะเก็บผลกินตอนหามๆจิ้มเกลือป่นกรอบอร่อยมาก สำหรับฝรั่งแดงไต้หวันแม้จะเป็นฝรั่งที่มีไส้สีแดงแต่จะมีข้อแตกต่างกับฝรั่งขี้นกของไทยก็คือฝรั่งแดงไต้หวันผลจะมีขนาดใหญ่กว่ามีเมล็ดเยอะนะคะแล้วก็มี โตเต็มที่นั้นน้ำหนักจะเฉลี่ยประมาณ 4-5 ผลต่อ 1 กิโลกรัม เมล็ดก็มีน้อยมาก เวลาสุกรสชาติของฝรั่งแดงไต้หวันจะหวานหอมอร่อยมาก มีผลสุกวางขายเฉพาะตลาดผลไม้ใหญ่ๆในกรุงเทพมหานครเพียงไม่กี่แห่งเท่านั้นนะคะ แล้วก็ได้รับความนิยมจากผู้ซื้อไปรับประทานอย่างกว้างขวาง ปัจจุบันพบว่ามีผู้ขยายพันธุ์ฝรั่งแดงไต้หวันเป็นกิ่งตอนออกวางขาย ฝรั่งแดงเป็นไม้ยืนต้นนะคะที่มีความสูง 2-4 เมตร เนื้อไม้แข็งมีอายุนานหลายปี เปลือกต้นเรียบ สีน้ำตาลเทา ผิวเปลือกมักที่จะร่อนเป็นแผ่นบางๆ ใบเดียว ออกตรงกันข้ามนะคะ แล้วก็รูปีแกมของขอบขนานกับปลาย แล้วก็โคมใบแหลม ผิวใบหยาบสากมือ สีเขียวสด ดอกนั้นออกเป็นดอกเดียวๆ ดอกซอกใบดอกสีขาว มีเกสรตัวผู้เป็นสีครีม ผลนั้นจะมีลักษณะเป็นรูปทรงกลมรี แล้วก็ปลายผลจะถือว่ากว้างนะคะ ส่วนหัวผลจะเรียว ผลอ่อนสีเขียว ตอนสุกนั้นจะกลายเป็นสีเหลืองค่ะ เนื้อในเป็นสีแดงนะคะ ผลโตกว่าผลฝรั่งขี้นกของไทยอย่างชัดเจนค่ะ และมีเมล็ดน้อยตามที่กล่าวข้างต้นนะคะ ผลสุกนั้นจะมีรสชาติที่หวานหอม ผลห่ามจะกรอบหวานอร่อยมาก และติดผลได้เรื่อยๆ หรือว่าติดผลเกือบทั้งปี และจะติดผลดก ขยายพันธุ์ด้วยเมล็ดตอนกิ่งและทาบกิ่ง มีกิ่งพันธุ์ขยายที่ตลาดนัดดอกไม้นะคะ แล้วก็ไม้ประดับถ้าใครสนใจสามารถไปเดินดูได้ที่สวนจตุจักรนั่นเองค่ะ ส่วนสรรพคุณทางสมุนไพรของฝรั่งนั้นทั้งต้นรวมทั้งราก หรือที่นิยมเรียกว่าฝรั่งทั้ง5มีรสฝาดเย็นนะคะ ใช้ภายนอกในการดูดกลิ่นเหม็น ดูดน้ำเหลือง ดูดน้อง ถอนพิษแผลบาดแผลนะคะ แล้วก็ยอดใบอ่อนนั้นใช้ปิ้งไฟพอเหลืองกรอบ แล้วก็ต้มน้ำดื่มแก้ท้องร่วง แก้บิด แล้วก็แก้ปวดเบ่งนะคะ รวมไปถึงเสมหะพิการ รากใช้ในการแก้น้ำเหลืองเสียทำให้แท้ง ผลสุกวางบนหลังหีบศพจะช่วยในเรื่องของการดูดกลิ่นเหม็นได้ดีมากค่ะ ใบสดเคี้ยวดับกลิ่นเหล้าในปากได้ด้วยนะคะ แล้วก็นำไปต้มรวมกับยอดของสะเดาจะทำให้สะเดานั้นลดความขมได้น้อยลงค่ะ แล้วก็ใบแก่นั้นนำไปต้มน้ำดื่มเพื่อที่จะแก้ท้องร่วงนั่นเองค่ะ แหมสรรพคุณนี่มีตั้งแต่ใบนะคะลำต้นแล้วก็รากรวมไปถึงผลด้วยใครที่บางคนนะคะชอบดื่ม แล้วก็ก่อนเข้าบ้านปลูกไว้หน้าบ้านนะคะแนะนำเลยนะคะช่วยดับกลิ่นเหล้าได้ดี อันนี้รู้กันมานานนะคะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้านะคะสำหรับใครที่บอกว่าเห็นสรรพคุณแบบนี้อยากจะปลูกไว้ทานที่บ้าน หรือมีพื้นที่เยอะอยากจะปลูกไว้ขาย เจ้าฝรั่งแดงนี้สามารถที่จะนำไปต่อยอดผลิตภัณฑ์ทำเป็นผลิตภัณฑ์ที่วางขายในท้องตลาดได้หรือไม่เรามาไขข้อสงสัยกันค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Hotline เกษตรแล้วนะคะในช่วงนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับเกษตรกรตัวจริงผู้ที่ปลูกฝรั่งแดงนะคะแล้วก็มีประสบการณ์เป็นอย่างมากและประสบความสำเร็จในอาชีพที่สามารถปลูกฝรั่งแดงจนสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนะคะจะเป็นอย่างไรค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณมุกดาธัญสิริซึ่งเป็นเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งแดงจะมาให้ความรู้กับเราในวันนี้ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณมุกดาคะ คุณมุกดาได้ยินเสียงดิฉันไหมคะ เดี๋ยวเรารอสัญญาณจากคุณมุกดานะคะคุณมุกดาได้ยินเสียงไหมคะ
อ๋อได้ยินค่ะ
สวัสดีค่ะคุณมุกดา
สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณมุกดา
สายคุณอะไรอยู่คะ
คะ
สายคุณอะไรคะ
คุณมุกดาไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
คุณมุกดาวันนี้โทรจากรายการ Hotline เกษตรนะคะจะโทรมาขอความรู้จากการปลูกฝรั่งแดงไม่ทราบว่าที่สวนของคุณมุกดานี่ปลูกฝรั่งแดงไต้หวันหรือว่าของไทยคะ
ค่ะ ของไทยเราเนี่ยค่ะโบราณของเราฝรั่งขี้นกไทยนะคะ
อ๋อ เหรอคะ
ของโบราณเราเลยอ่ะไม่ใช่ของไต้หวัน
ได้ อืม
ค่ะ
ลักษณะจะแตกต่างจากฝรั่งที่เราเห็นในท้องตลาดที่ไส้ข้างในจะเป็นสีขาวยังไงคะคุณมุกดาคะ
คือมันจะเป็นของเราเนี่ยค่อนข้างจะเป็นรูปทรงลีลีหน่อยนะคะ
ค่ะ
ก็ที่สมมุติที่จะตามท้องถนนมันก็จะเป็นแป้นกลมๆเหมือนหน่อส้มอย่างนี้นะคะแต่ของเราจะเป็นรูปทรงแบบส้ม
ค่ะ
เป็นทรงลีลีหน่อยค่ะ
อ
มันืไม่ใช่กลมๆแบบฝรั่งทั่วๆไป
ม ใช่อีกชื่อหนึ่งที่เขาเรียกว่าฝรั่งโบราณไหมคะที่เจอตามป่าถูกไหมคะคุณมุกดา
ใช่ก็สมัยก่อนเนี่ยก็จะเจอกันเยอะๆก็คือจะเป็นฝรั่งขี้นกเลยฮะลูกเล็กๆแต่ทีนี้ที่เราวันนี้เนี่ยเราจะมีเกษตรซึ่งมันเรียกว่าทันสมัยก็คือเกษตรชีวภาพก็เราจะปลูกในลักษณะแบบ
อืม
เราแต่งลูกไหมคะมันก็เลยลูกใหญ่อะค่ะ
อืมดูแลเป็นพิเศษไม่ได้เกิดตามมีตามเกิดแบบนั้นู
ถ กค่ะ
ค่ะลูกก็เลยจะโต
สมัยก่อนจะเป็นแบบตามมีตามเกิดคือออกมาเป็นพวงก็เป็นพวงเลย
ค่ะค่ะการดูแลยากไหมคะคุณมุกดาถ้าเปรียบเทียบกับฝรั่งพันธุ์อื่น
อ๋อไม่ยากค่ะ ไม่ยากก็เหมือนกับผลฝรั่งทั่วไปอะค่ะ
ค่ะ
เพียงแต่สีมันข้างในมันจะดีกว่าอย่างอื่นก็คือแดงแล้วว่าเอกลักษณ์ของมันคือมันจะหอมมากเลย
อืมเป็นที่ต้องการของตลาดไหมคะ
แล้ว ถูกวันนี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเราเนี่ยมัวแต่หลงของแบบพันธุ์เวียดนามซึ่ง นี้เรากินตามท้องถนนเนี่ย
ค่ะ
ก็จะเป็น เนื้อมันจะเป็นสีขาวใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ
แต่นี่มันแดงเป็นแบบเนื้อแตงโมเลยค่ะ
อืม
แล้วก็เราได้พันธุ์ดั้งเดิมมาเราก็ตอนนี้เราอนุรักษ์อยู่
ค่ะ
ก็ สมมุติว่าขณะที่มันออกเนี่ย แดงแดงเท่าไหร่เนี่ย แดงเท่าไหร่เนี่ยยิ่งสุกอะยิ่งแดงอะค่ะ
อ๋อยิ่งแก่จัดยิ่งแดงยิ่งหอม
ใช่ค่ะสมมติว่าพี่
กิโลหนึ่งเท่าไหร่คะ
ก็คือที่เราข้างนอกเนี่ยเราจะไม่ค่อยเห็นมีคนขาย
ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้เราออกงานเราไปขายเอง
อ๋อ
เราออกงานไปขายเอง
ค่ะ
ก็เราจะขายอยู่ประมาณ70 บาท
โอ้ นี่
70 บาท
กิโลหนึ่งพอๆกับทุเรียนหมอนทองเลยนะคะเนี่ย
ไม่ <laughs> นี่พี่เรียนสายคุณหญิงอยู่ถูกป่ะคะ
<chuckles> ใช่ค่ะ
โอ้ดีใจจังได้คุยด้วย
<chuckles> ค่ะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
ผลเนี่ยเดี๋ยวนี้เราพูดกันตามจริงแล้วผลไม้เนี่ยเราจะมีราคาขึ้นมาจากแต่ก่อนมากแล้ววันนี้
ค่ะ
แล้วก็70 บาทเนี่ยราคาเนี่ยมันไม่ใช่เยอะแล้วนะคะพูดถึง
อืม อืม
เพราะว่าอย่างเนี้ยเราต้องอนุรักษ์แบบดีเลยแล้วก็แต่งลูกสวยมาก
ค่ะ
แล้วลูกไม่ใช่เหมือนนิ้วโป้งวันสมัยโบราณ
ค่ะ
ก็จะลูกใหญ่แล้วก็ของพี่มันจะประมาณอยู่ที่ลูกหนึ่ง3 ขีด 4 ขีดก็ยังได้เลยแต่ว่า
โอ้
ส่วนใหญ่พี่ปลูกเพื่อที่จะพี่จะทำน้ำไงคะ
อ๋อเอาไปต่อยอด
ของพี่เป็นสินค้าโอท็อปนะคะ
ผลิตภัณฑ์
ใช
อ๋ออ๋อแต่ว่าคือเดิมถ้าขายเป็นผลสดเฉยๆเนี่ยก็ถือว่าได้ราคาเยอะแล้วเหมือนกันนะถ้าเทียบกับลำไยตอนนี้ลำไยนี่ซื้อที่สวนนี่3บาทเองนะคะคุณมุกดานี่กิโลละ
่ ไม่ไม่
60-70 บาทถือว่าได้เยอะมากทีนี้ใน1ปีเนี่ยค่ะสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้กี่รอบคะ
คืออย่างนี้ค่ะพอดีพี่เป็น คนปลูกแบบพี่ชอบผลไม้แล้วพี่เป็นคนกรุงเทพแล้วพี่มาซื้อสวนอยู่ที่นี่
ที่จังหวัดอะไรคะ
แล้ว จันทบุรีอะค่ะ
อ๋อค่ะ
จันทบุรีแต่ทีนี้เวลาเราปลูกของเล่นๆเราก็ไม่ได้ถือว่าเราจะ
อืม
คิดเป็นเงินเท่าไหร่แต่ถ้าวันนี้คุยกับพี่เรื่องทุเรียนเงาะมังคุดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พี่เป็นพื้นที่เศรษฐกิจเนี่ยพี่จะต้องปลูกแบบลักษณะนั้นไง
อืม
แบบว่า คำนวณว่าเท่าไหร่เยอะเท่าไหร่เพราะว่ามันเป็นธุรกิจแต่นี่พี่ปลูกเล่นๆแล้วตอนที่
ค่ะ ค่ะ
3-4 ปีก่อนนะพี่ส่งประกวด
อ๋อ
โอท็อป4 ดาว
ค่ะได้ 4ดาวด้วย
เมื่อ 4 ดาวแล้วก็
ค่ะ
เมื่อคราวที่แล้วพี่ไปถ่ายเกษตรออนไลน์นี่หมอเหวงยังได้ทานเลย
อืม <chuckles>
<laughs> แล้วก็พี่เอาผลฝรั่งแดงไปโชว์
อ่ะ ค่ะค่ะ
ในขณะที่ไปโชว์ก็คือคนเขาก็แตกตื่นเหมือนกันอุ้ยจริงอะสีแดงอย่างนี้จริง จริงมันแดงทั้งลูกเลยคุณหญิง
ค่ะ
เพราะว่าที่สำคัญคือกินแล้วมีประโยชน์มากๆเลยกินแล้วสวยต่างหาก
อ่า จริงเหรอคะ
จริง
มีวิตามินอะไรยังไงบ้างคะคุณมุกดาช่วยบอกสรรพคุณเราหน่อยค่ะ
คืออย่างนี้ในหนึ่งผลของฝรั่งสีแดงนะคะ
ค่ะ
คือที่เราคนเขาแนะนำให้เรากินเนี่ยแครอทนี่เราไม่รู้จักแครอทแต่เราว่ากินแครอทนี่ต่อต้านมะเร็งเนี่ยตัวเนี้ยตัวต่อต้านมะเร็งโดยเฉพาะเลย
ค่ะ อ๋อ
เพราะฉะนั้นในหนึ่งผลของฝรั่งแดงที่พี่โชว์ออกมาณวันนี้ กินขวดหนึ่งเนี่ยได้คุณค่าเท่ากับกินส้มแอปเปิ้ลแครอททีเดียว
อืม
เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยมากกว่าส้มเป็น10 เท่า
ค่ะ
วิตามินเอเนี่ยแบบของแอปเปิลเนี่ยป้องกันโรคหัวใจเนี่ย15 เท่าของแอปเปิล
ค่ะ
แล้วก็มีเบต้าแคโรทีนของสีแดงของผลไม้แดงไงคะ
อ
นี่คือตัวเด่นสุดๆของมันก็คือผลมันสีแดง
ืม ค่ะโอ้พูดแบบนี้แล้วค่ะ
แล้วขณะที่ของพี่ลูกสีเขียวเนี่ยเนื้อข้างในก็แดงนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าไปอยู่ตั้งอยู่ในห้องแอร์อย่างนี้เนี่ยโอ้โหอโซนมันจะหอมมาก
โอ้ตายแล้วเดี๋
นะ
ยววันหลังคงจะต้องเชิญคุณมุกดามาที่สตูดิโอแล้วนะคะพูดอย่างงี้แล้วหิวเลย
คืออย่างนี้จริงๆแล้ว
<laughs> ค่ะ
ก็คือว่าเราอยากจะโฆษณาว่าของไทยเราอ่ะดีแต่ว่าเราลืมเขาแล้วเรามัวแต่เอาของประเทศอื่น
อืม ค่ะให้หันกลับมานิยมไทยนะคะทีนี้คุณมุกดาหญิงย้อนกลับไปถามนิดนึงค่ะที่บอกว่าเดิมเนี่ยปลูกขายผลสดก็ได้ราคาดีอยู่แล้วแต่ว่าคุณมุกดาเนี่ยมองไปไกลกว่านั้นก็คือมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์นั่นก็คือแปรรูปไปเป็นน้ำฝรั่ง
จริงๆถูก จ้ะจ้ะ
ค่ะขวดหนึ่งขายราคาเท่าไหร่คะ
จ้ะ ตอนนี้เนี่ยพี่ขายขวดที่พร้อมดื่มเนี่ยก็คือขวดหนึ่ง45 40 บาทแล้วค้นก็ไปทำราคา45
โอ
บาทคือจริงๆแล้วน้ำตัวนี้เนี่ยพี่กล้าท้าทายว่าในเมืองไทยยังไม่มีใครเขาแข่งกับพี่เพราะว่าพี่ทำคนเดียว
อืม อ๋อเจ้าแรกเปิดตลาดคนแรก
คือไม่ใช่เจ้าแรกทีเดียวจริงๆมันจะมีของไอ้เจ้าไทยที่มันอยู่ที่สตาร์บัคอะ
ค่ะค่ะ
เวลาคุณหญิงไปทานกาแฟเขาจะมีน้ำฝรั่งแดงตัวหนึ่งแต่ขอโทษนะคะของเขาเนี่ยมาก่อนแต่นั่นเขาเป็นธุรกิจเขาทำใส่กลิ่นและสี
อื ม อืม ค่ะ
ของพี่นี่มาจากผลแท้เลย
อ้อสดๆ
ผลแท้เราจะไม่แกะใส่กลิ่นใส่สีเลยเพราะฉะนั้นเวลาที่พี่กินพี่บอกว่ากินแล้วสวยก็คือ พี่ไปออกงานที่ไหนเนี่ยพี่ท้าทายเขาว่ากล้าพิสูจน์กับป้าไหมกินสัก20 วันนะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งกิน โอเคคนเขากล้าเลยวันนี้เนี่ยมาซื้อน้ำกับพี่พี่บอกวันนี้พี่ไม่ขายคุณเป็นโหลนะพี่ขายคุณ2 ขวด
อืม
คุณกินเนี่ยจริงของพี่เนี่ยอร่อยเอากลับบ้านเนี่ยคุณกินก่อนกินตามใจปากขวดหนึ่งแต่ก่อนนอนเนี่ยขวดนี้ขอทำการบ้านนิดนึง
ค่ะ อา ค่ะ
คุณกินก่อนนอนแล้วพรุ่งนี้มาคุยกันพรุ่งนี้จูงสามีมาหาเลย
โอ้ ก็คือกินแล้วเห็นผลเลยนะคะ
คือตื่นเช้าขึ้นมาถ่ายเลย
ค่ะ อาฟังแบบนี้แล้วเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะปลูกฝรั่งแดงหรือว่าฝรั่งขี้นกแบบคุณมุกดาพอจะแนะนำได้ไหมคะว่าพื้นที่แบบไหนที่เหมาะแก่การปลูกฝรั่งพันธุ์นี้ค่ะ
อ๋อก็คือทั่วไปเลยของประเทศไทยเนี่ยเราปลูกได้หมดฝรั่งแดงฝรั่งเนี่ยเป็นต้นไม้ที่ไม่เรื่องมาก
ค่ะ
น้ำท่วมก็ไม่เท่าไหร่แต่เพียงแต่ว่าเราดูแลเขาเช่นเราอยากจะกินผลไม้เนี่ยเราก็ปลูกเหมือนต้นไม้ทั่วไปแต่ถึงเวลาเนี่ยเวลานี้อย่างสมมติของพี่สวนทุเรียนสวนมังคุดมันจบละ
อืม ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ต้องบำรุงมันพี่ต้องใส่ปุ๋ย16 16คือรักษามันทุกอย่างเลย
อืม ค่ะ
ทีนี้พอต่อไป
ดูแลให้ดีหน่อย ค่ะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณคุณมุกดานะคะที่ให้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับการปลูกฝรั่งขี้นกนะคะขอบคุณค่ะ
จ้ะ ค่ะ ยังไงมีโอกาสโทรคุยกันค่ะคุณหญิงสวัสดีค่ะค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะคุณมุกดาธัญสิรินะคะเกษตรกรผู้ปลูกฝรั่งแดงหรือว่าฝรั่งขี้นกซึ่งถือว่าเป็นผลไม้ของไทยดั้งเดิมที่มีสรรพคุณหรือว่า วิตามินเนี่ยเยอะกว่าผลไม้บางอย่างที่เราบอกวิตามินซีสูงอย่างส้มนะคะแล้วก็ท้าด้วยบอกว่ากินไปขวดเดียวขวดที่2ต้องตามมานี่แหละค่ะคือตัวอย่างเกษตรกรที่ถือว่าไม่ได้ทำการเกษตรแบบตามมีตามเกิดมีการต่อยอดผลิตภัณฑ์แล้วก็สามารถที่จะเสริมสร้างรายได้ในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีกด้วยนะคะใครที่เห็นแล้วแล้วก็อยากจะปลูกแบบนี้บ้างก็เข้ามาสอบถามโทรมาสอบถามในรายการของเราได้นะคะหลังจากที่จบรายการไปนะคะใครอยากจะมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างที่ได้บอกไปวันนี้หมดเวลาของรายการ Hotline เกษตรแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้ดิฉันอรุโณทัยศิริบุตรและทีมงานต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ